คู่เลย
ใช
ใช่
อ่า
่ค่ะ
แล้ว
กับงาน Praew Charity เนาะเป็นไงบ้างคะกับการร่วมงานปีนี้
ใช่ค่ะ โอ้โฮ ยินดีมากเลยค่ะที่แบบเขาเชิญมาร่วมงานค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นครั้งแรกของพวกหนูสองคนที่ได้ร่วมงานกับแพรว Charity
ใช่ ดีใจที่ได้มาทำบุญเนาะกับ แพรว Charity ค่ะปีนี้
ใช่ค่ะ ใช่ปีหน้าขอมาอีกนะคะ
อืม เออแสดงว่าปกติ
ใช่ปีนี้ปีแรกปีนี้ปีแรกเลย
ปีนี้ปีแรก
แสดงว่าปกติสองเราสองคนเป็นสายบุญ
อ๋อ ชอบสใช่
อยู่แล้ว
ชอบ ชอบทำบุญ
เราชอบทำบุญ
ชอบไหว้พระ สายมูนิดหน่อย
อ่
ใช
อะไรอย่างเงี้ย่ค่ะใช่
า ไปทำบุญด้วยกันบ่อยไหมคะ
มีบ้าง มีบ้างค่ะมีบ้าง
มีบ้างมีบ้าง
ค่ะ
อืมอ่ะอย่างงานปีนี้เนาะถือว่าครบรอบด้วย
ใช่
สี่สิบหกปี
ครบรอบสี่สิบหกปี
ค่ะใช่
อ้าว
เออเนาะอ่ะอวยพรให้แพรวหน่อยละกัน
ๆ ค่ะ ก็ขอให้แพรวนะคะ อยู่คู่กับคนไทยไปนาน ๆ เลย แล้วก็เป็นสื่อที่ผลิตคอนเทนต์ดี ๆ ไปอีกเรื่อย ๆ เลยนะคะ ห้าสิบ ร้อย ปีไปเลย
ใช่เหมือนกันนะคะขอให้แพรวนะคะเป็นสื่อที่ดีอย่างนี้ของคนไทยไปนานๆเลยค่ะร้อยปีไปเลย
ค่ะ ค่ะ
อืมอ่ะเชิญชวนแฟนๆเนาะมีงานถึงวันพรุ่งนี้
อ๋อ ใช่ค่ะ งาน แพรว Charity นะคะ สองพันยี่สิบห้า ก็มีถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนสามารถมาร่วมงานกันได้นะคะ แล้วก็ร่วมบริจาคกันได้นะคะ ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็คือจะเข้า ยูนิเซฟ เลยใช่ไหมคะ แล้วก็สภากาชาดไทยด้วยเนาะใช่ค่ะก็มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีกิจกรรมจากศิลปินหลายๆท่านเลย รวมถึงเราสองคนด้วยนะคะ
ใช
ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
่
อืมอ่ะวันนี้เราสองคนเอาอะไรมาเตรียมอะไรมาโชว์คะ
อ่า วันนี้ก็มีมาโชว์
ร้องเพลง
ร้องเพลงหนึ่งเพลง
ใช
อืม่
ค่ะ ก็เดี๋ยวรอชมว่าจะเป็นเพลงอะไร
อืม
ค่ะ
วันนี้มาออกงานสองคนแล้วไม่ต้องไปแอบเซอร์พงเซอร์ไพรส์กันแล้วเนาะ
อ่า
ค่ะ วันนี้เป็นงานคู่ค่ะ
นี่เป็นงานคู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมดูแปลกๆคะ
ไม่มีอะไรค่ะ
เออนะยังไงคะไหนขอย้อน moment วันนั้นหน่อยได้ไหมคะที่ไปเซอร์พงเซอร์ไพรส์
ค่ะ อ๋อ ว่าหนูแค่ไปทำธุระแถวนั้น หนูก็เลย
อืมก็เลยผ่านมา
ใช่ พอดีจะไปธนาคารก็เลยแวะไปหาดูซะหน่อย มีเห็นมีงานข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมอืมยังไงคะกับงานเดินแบบเราวันนั้นแล้วพี่พี่เขามา
เป็น
อืม
อ่าถามดีกว่าเป็นไงคะ
โอ้โห สวยมากค่ะ ไหนโพสสิคะ โอ้
อาจจะยัง
<laughs> โพสสวยมาก เดินสวยมาก เป็นพี่นางแบบท่านหนึ่งเลยค่ะ
ก็ดีค่ะกำลังใจดีเลยล่ะ
ค่
อืม
ใช่แบบว่าอยู่ด้วยกันทุกสถานการณ์หันไปก็สบตา
ะ ใช่ ใช
ปก่ ติพี่เขาเซอร์ไพรส์บ่อยไหมคะ
ไม่เคย
ไม่ค่อยเป็นแบบโอกแล้วแต่โอกาสเป็นโอกาสพิเศษวันเกิดอะไร
ค่ะ
อ่า
เงี้ยมากกว่า
อันนี้ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ นี่ก็รู้นี่
ใช่ใช่ก็รู้แหละ
อืม ก็รู
ก็รู้
ใช่
้
อ่ารู้ว่าจะมาให้กำลังใจ
รู้รู้
เนาะ
รู้ เพราะว่าโทรไปถามพี่ผู้จัดการ
อืม
เราอยู่ด้วยกันตลอดช้อปปิ้งด้วยกัน
เออ ใช่
อ่า
ก็เลยรู้
ใช่ค่ะ
โอเคพูดถึงวันนี้เนาะเพิ่งขายบัตร fan day ที่เวียดนามไป
โอ้ ใช่ค่ะ
ใช่ตอนนี้เลยยังเปิดอยู่
ขายเป็น หมดไหมคะ
เพิ่งเปิดปะคะ
ยังเพิ่งเปิด
หมดแต่ได้
เพิ่งเปิดขาย
เปิด
ข่าวว่าหมดแล้วนะคะ
หมดแล้วเหรอคะ
จริงเหรอหนูได้ข่าวว่าหมดแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าข่าวอันนั้นอาจจะยังไม่ได้กรอง
อาจจะ
อ่าอ่าไม่ได้อัปเดต
แต่ ก็หวังว่าจะหมดแล้วใช่ค่ะ
อ่าเป็นไงเป็นไง
โอ้ก็ทุกคนฝากถ้ายังไม่หมดละกันฝากทุกคนไปถ้าใครอยากจะมาเจอพวกเราที่เวียดนามนะคะก็ไปกดกันได้นะคะถ้าถ้ายังเหลืออยู่
ถ้ายังไม่หมด ค่ะ ใช่ ใช่คราวนี้แหละจะได้ไปร้องซีติงที่เวียดนามจริง
อ่า
จริงไหม
ใช่
จริงปะ
ในร้องไง
ซีติงเนี่ยใช่เดี๋ยวเดี๋ยวฝึกซ้อมเต้นก่อนติ้งตังติงติงติ้งตังตังตังเนี่ยใช่
ติงติงติงตะ ใช่ ค่ะแล้วก็เร็วนี้ก็จะมีแฟนมีตในเดือนนี้ฮ่องกง
ที่ อ๋อใช่ค่ะเร็วๆนี้สิ้นเดือนนี้จะมีแฟนมีตที่ฮ่องก่งค่ะใครที่มีบัตรแล้วก็ไปเจอกันได้
ใช เจอกัน
เออความพิเศษของแต่ละประเทศล่ะคะเป็นไง
ค่ะ โอ้คือจริงๆก็แต่ละประเทศอะอยากจะเอาแบบ culture ของประเทศนั้นมาอยู่ในกิจกรรมเนาะอย่างที่ไปล่าสุดก็เป็นสิงคโปร์ก็จะแบบมีการแบบเอาอาหารของเขามาแบบอยู่ในกิจกรรมของพวกเราอะไรเงี้ยหวังว่า
อืม ในงาน
ทุกๆประเทศก็อยากจะมีอะไรพิเศษพิเศษอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่อาจจะเป็นชุดอาจจะเป็นอะไร
เออถ้าเวียดนามอาจจะแบบอุ๊ยแต่งตัวหรือเปล่าอาจ
เออ
เสาเวียดหรือเปล่า
จะอาจจะสาวเวียด
รอเลยนะรอเลยนะ
ได้เลยค่ะได้เลย
ได้เลยค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นเนาะไม่ว่าจะไปที่ไหนที่ไหนเนาะมีแฟนๆคอย support เราตลอดเวลาเลยฝากถึงแฟนๆหน่อยละกัน
อืม
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่สนับสนุนพวกเราทั้งสองคนทั้งแบบจากทางบ้านแล้วก็มาร่วมเจอพวกเราในทุกๆงานนะคะก็ดีใจสำหรับหนูแฟนคลับคือเหมือนเพื่อนแท้
ค่ะ
เออ
เป็นเพื่อนแท้สนิทสนิทสุดๆแฟนคลับเหมือนเพื่อนแท้ที่แบบว่า
<laughs> คือสนิทกันเกินไปไหม อืมค่ะ
support กัน
ใช่
เสมอ
ค่ะ ก็ขอบคุณที่มาหาทุกๆงานเลยค่ะ
ใช่
แบบตามสนับสนุนให้พวกเราทุกๆงานแบบทั้งในโซเชียลแล้วก็แบบตรงหน้างานทุกคนแบบน่ารักมากๆ ขอบคุณที่แบบ support พวกเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนกันด้วยนะคะใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะขออัปเดตผลงานกันทั้งกันหน่อยค่ะทั้งสองคนเลย
ค่ะ ค่ะ ได้เลยผลงานน้องวันนี้มีอะไรคะตอนนี้
ผลงานตอนนี้นะคะก็มีถ่ายเรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์อยู่ใช
อ่าใช่ใช่
่ ก็ on air เร็วนี้ไม่ไม่ on ยังไม่ on air
อ่ะ
อาจจะแบบว่าในปีนี้หรืออะไรอย่างนี้ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ตอนนี้ก็คือครึ่งเรื่องหรือยังคะ
ตอนนี้ก็
อัปเดตให้ตัวเองด้วยเพราะหนูก็ไม่รู้
ถ่ายทำอยู่
อ๋อตอนนี้
ถ่ายทำอยู่
อ๋อถ่ายทำอยู่
ไม่รู้ว่าถึงหรือยัง
อ่า โอเค
ใช่ก็น่าจะประมาณสิบกว่าคิว
โอเค
สิบคิวประมาณนี้ค่ะ
ได้เลย
กลางกลาง
อืมโอเค
กลางกลางๆใช่
ฝากน้องพลับด้วย แวะเข้ากองนี้สามารถไปได้เลยเหรอคะ
เออ
อ่ะอาจจะได้นะ
ถ้า อ่าถ้าว่างก็ไม่แน่อาจจะเป็นแขกรับเชิญอะไรอย่างงี้
เออ
อ๋ออ่าต้องลองต้องรอดู
ต้องรอดูต้องรอดูค่ะ
อ่ะยังไงคะอ่ะพี่มี่มีผลงานอะไร
ค่ะก็ของมี่ก็มีเรื่องซีรีส์เรื่อง Mouse ค่ะของ ทู ซี เจ นะคะ ตอนนี้ on air แล้ว อี พี ที่ แปด แล้วค่ะ ก็สามารถดูได้ชมฟรีนะคะที่
เป็นใครเป็นใครพิชา
ทูไอดีใช่ในเรื่องเป็นพิชาค่ะ
นี่
น้องพิชาค่ะ
อ่าแสดงว่าดู
ดูนะคะในติ๊กใน
ละครสั้นเหรอคะ
TikTok <laughs> เป็นสมาธิสั้นนิดนึง
อ๋อ อ๋อ
เลยต้องดู
เห็นผ่านๆ
ใช่
โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีถ่าย Friendship Forever อยู่ค่ะใกล้ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้เสร็จยังคะ
ใกล้ที่สุดแล้ว เดือนเนี้ยจบแล้ว
อ่า
เอ้ยไม่
อืม
เดือนหน้าค่ะ เดือนหน้าจบแล้ว
อ่า
แต่เดี๋ยวเดือนนี้ก็มีเดินสายโปรโมทเบาๆ
ได้
แล้ว
ค่ะ
อุ้ยผลงานคู่เหรอคะวันนี้
ผลงานคู่ก็ต้องรอติดตามเนอะเพราะว่าใช่
ใช่ค่ะ to be continue นะคะ
to be continue
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีแฟนมีตแหละค่ะใครที่แบบ
ใช่ตอนนี้เป็นแฟนมีตแล้วก็อีเวนต์ต่าง
แฟนมีต ใช่ สามารถมาเจอพวกเราได้นะคะ
ๆใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ